ขอเสียงทีมงานนักมวยดังๆได้แล้ว หัวใจตลอกาบกะบ่นอน้อยบ่ซ้อนเว้าอีหลีน้องนี่ยังอ่อนสู้โอสิซ้อนแฟนน้องบ่มี ให้ประสงค์สร้างทั้งหักความนางมาโลดเด้อพี่อย่าลมลอกหลอกให้หลงว่าที่ขันหักอีหลี ทางพี่ถ้าอยู่ ละฟ้าเอ้ยสร้างบุญอยู่ จองเอาคู่มาใจ เอ้ย แล้วความเป็นสาวพังพายใหญ่ขึ้นมาขนิ่งสู่ และผู้ที่สู้ บ่มี จอยเอ้ เดี๋ยวย้อนฟังจากกันในรอบนี้ก็แล้วกันค่ะ ก่อนมันหวานเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าแม่เจ้า โอ้ยแดนชายฟ้าห้องไก่กำไฟเวียงจันทร์ฟ้าห้องไก่กำไฟเวียงจันทร์หัวใจนางลำพันมียอดสร้างบ่ตอนไหลมาพี่แน่สร้างบ่ตอนไหลมาพี่แน่เห็นแตะฟ้าแด่แด่แว่เมินและลมบ่ดงโอบน้องสิจมน้ำเสียงหาผู้เมียงมองมากงามคนคือน้องจับจองได้มาเด้อคุณพี่จับจองได้มาเด้อคุณพี่น้องบ่ตีดอกอ้ายขันใจจองหักนางเพื่อนลุมล่างกำลังพังไว้เลยเพื่อนลุมล่างกำลังพังไว้เลยสาวสน้อยลำเพลินเอิ้นหาแฟนซ้อน ยังอ่อนความหักละลายเป็นสาวขึ้นไม่ใจบ่ทันมีห้อยบ่มีคนอุ้มคนอ้อยแต่กอดยังใจเสมออ้อยกลางกอแต่กอดยังใจเสมออ้อยกลางกอย่านพ่อย่านแม่เพิ่นด่าหัวใจอีหลายังวงยังแวงสองแก้มก็แดงเป็นแสงหัวใจยังแดงสีฟ้าชมพูหัวใจยังแดงสีฟ้าชมพู ยืนห้อยสู้แฟนสู้ยังห่างยืนห้อยสู้แฟนสู้ยังห่างหัวใจยังอ้างว้างหลงตองกะกีถามเนี่ยพี่ผู้บ่ทันเคยเห็นจักสิเป็น คนใดสื่อแฟนของน้องจับจองไว้เป็นกอแอนแฟนเบิงจับจองไว้เป็นกอแอนแฟนเบิงก็ยังว่าใจตั้งเลิกยามเพิ่มบ่นอนเกี่ยวขอซ้อนเกี่ยวขอซ้อนก็ยังอ่อนอแอมาแม่มาเด้อบ่เบิ่งใจสาวน้อย I love you ไผบูสิว่าโอใจ ลาเด้ออายแม่นผู้ใดผู้บ่ ไผสิจับสิจองสิมองสิมากอีนางน้อยใจสมอยก็ยังว่าด้อยเนื้อคู่นกมันก็ยังมีคู่เขาคู่ละกันผู้ยามเศร้า คนคือเฮาสิบ่มีผู้มักแน่บ่ รอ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 ใคร พอ ที่เป็นผู้จังใดเด้ ใจยายเก๋หนทนถอยใจยายเก๋หนทนถอยหัวใจสาวสำน้อยมาต่อยบ่เคยลาในไว้สิใจหักมาหาประตูใจรอผู้บ่ทันเคยพอ ผู้บ่เคยน้อยเห็นจอย มวนกันต่อกันละกันค่ะ FC สาวน้อยส่งเสียงดังๆอีกรอบนะเร็วขอบคุณทุกกำลังใจด้านหน้าเวทีเลยนะคะ สาดส่องสายตาจนแขนขาละลอยหอดไว้เอ็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังและน้อ ผู้เคยนั่งท่าลงขึ้นหันมาไอ้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอเมื่อนี้นอรออายบ่เห็นกระสานกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนขาดไฟร้อนสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องหัวใจล้นก็พอแต่คนเคยให้ แรงใจ เจ้าพี่น้องจ้า ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเบิร์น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 น้ำสะบัดเรื่องการฝันทิ้งไอ้คนจริงใจส่องมาหาวาสนาเฮาน้องน้องสำนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พ่อสำนีหน้าก็พ่อสำนีก็เลยหลงหักนาง แต่พ่อไปยังศาสตร์พลาของเฮามันดอยอายลืมไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหำหอนบ่คือตัวละอายจังมากอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอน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 นำเขา ยังไงจ้า เป็นเศร้าลำคืนชาวบ้านแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่ยังสู้แหงไว้บ่นอใจคือมาทอน้ำตาไหลผู้ หมอลำก็ได้บ่สู้น้องฟังและน้องคอยทาอยู่พิมพ์มาอยู่แรงใจให้แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายก็บ่บังไลเดินอายลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านน้องบ่ห่างบ่ไหลลางแม่นหักชายตายเป็นพี่น้องกันสิทาถ้าตายเป็นหมาลงกะสิก้อนเครียดเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 ละมาเด้อหมอมอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกหน่อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคงให้คืนคง เตรียมตัวเด้งดึงน้ำกันในรอบนี้ละกันค่ะ ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าจะสายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิงน้องก็ย่างตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจหลายเด้จนว่ายังเสียน้ำตาแข็งรอรอฟ้าบ่เห็นไผมาพออายมารอให้น้อยอยู่ข้างเด้งดึงเจ้าพี่น้องเจ้า นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงไอมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วจะเลยแฝวให้บ่เศร้าแต่เราเข้ามาเป็นคู่น้องยินดูอยู่ข้างดึงดึงตกตะลึงน้องมายืนเกิดสัญญาณเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอาย ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าจะสายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิงน้องก็ย่างตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจหลายเด้จนว่ายังเสียน้ำตาแข็งรอรอฟ้าบ่เห็นพัดมาพออายมารอให้น้อยอยู่ข้างเด้งดึง ถ้าผู้ใดน้องผู้บ่าวน้อง น นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงอายมีคู่แล้วคู่แล้วมีคู่แล้วคู่แล้วก็เลยแซวให้บ่เศร้าสนใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเกิดสัญญาณว่าเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอาย ขออนุญาตแนะนำงานแนะนำตัวเป็นทางการในเรานี่ก็แล้วกันค่ะพิเศษสายหมอด้านหน้าเวทีนะคะเด้อ ลูกน้ำแน่เด้อ ยาวไป เมื่อนอนเอวหวานน้ำกันในรอบนี้ก็แล้วกันค่ะพิเศษสายหมอด้านหน้าเวทีในรอบนี้ก็แล้วกันนะคะเด้อ มือ10 นิ้วรัตนพรอ่อนไหว แฟนหญิงชายที่มาชมด้วยใจหวัง ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมา ขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนพรชื่อนี้อย่าลืมลา โอ้แฟนจ้าอย่าลืมแม่ห่างไกลมาเป็นหมอลำได้เอ ลำได้บอกครูสอนบ่ได้เมียนอาจารย์ตำนักเรียนผู้เขียนก่อนลำสิ่งสั่งสอนห้องดอกใจแค้นสมมาตรแม่ไม่เรียนโอ้ดอกทักเสียนจังได้ลำหากินส่งเรียนจะของได้ ศีลยังไหวบุญคุณครูผู้อยู่ทรง ศีลยังไหวบุญคุณครูผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเนื้อไตให้ซอยแยงคือเห็นแกงเปิดพักก็ที่หัวมองเป็นขุมทรัพย์ดังทองบัวประคองของผู้ใด จะอย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนต้องคนที่นินทา อาชีพหมอลำจะขึ้นที่บูชา อาชีพหมอลำจะขึ้นที่บูชาพ่อแม่ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจทนสู้เอาคำลบหลู่เป็นเหมือนลังกาเอาไปเส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยเพราะแค่แรงใจของแฟนไม่ลดละ ขอเคียงข้างต้องใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างต้องใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขล้นอย่าหม่นหมองฟังลำลองลองบัดไงนี่มาถึงที่ทางไว้รวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหอ ให้มาก่อนให้เงินทองดอกมาอังให้มาก่อนให้เงินทองดอกมาอังผู้คนนั้นจะให้ได้เงินเหลือใส่ดอกอยู่มือรวยเสมอให้มีคนนับถือหลายทำกันดีแฟนใจให้สุขกายสบายล้นให้คนนับหน้าถือใจต่อความศรัทธานั้นจงเจริญความเจ ป่วยอย่าได้มาเผชิญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคดีโชคดีหากมีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำเอกเทศรัตนาพรก็พร้อมยินดีมารัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใส่น้องพี่แฟนแฟนดีใจ ขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้ามากินข้าวดอกละมา เดี๋ยวลมป่าจะพามแค่อย่าลืมหลงคอยโลยังคง กำใจแฟนบ่มีสิ้น ยาวไป เอวเดินไปเลย เสียงปรบมือส่วนให้อุ้งอิงแดนนะคะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวด้วยนะคะ เป็นลูกเสือค่ายใดนี่พ่อ
จิตอาสาตัวนี้
โอ้ย
<laughs> ปาด
จังใด
ไปหามาได้ใส่อุ๋งอิง
โมเมนลาเด้พูนพูนถามหัวหน้าพุ่น
ใส่ล่ะ
พูนหัวหน้าพุ่นน่ะย่างออกก่อนหมู่พุ่น
<laughs> ปาดมือนี่คือได้แม่นได้เอา
บ่จักแล้วเพิ่นเห็นอันนั้นบ่จักเพิ่นเห็นผู้บ่าวหลายสันดอกเพิ่นเลยแม่นแหม่
อุ้ย คือเป็นผู้สาว อย่าว่าจังสั้นอย่าว่าจังสั้นผู้สาวหลายผู้สาวหลาย
โอ้
โอ้เพิ่นเจ๊ก
เพิ่นนะ
รอถึงมือนี้
ตาสะอ่อนเนาะมีแต่ผู้งามๆแหม่พ่อ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณงานอีสานมหานครอีสานแคมซิ่งวันนี้ขอบคุณทางงานพิทฮอปด้วยนะครับทีมงานคลื่นมหาชนคลื่นเสียงมหาชนคนลูกทุ่งพร้อมด้วยรังสิตเฟสนะครับและก็ทททมือนี้เนาะนะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจวันนี้เป็นตลาดใหม่ มายามพียามนองถือว่าเปิดอีกตลาดหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงมืออื่นมีอีกงานหนึ่ง
หลังก็นึกว่าแต่เพื่อนสิพ่อมาเบิงสาวน้อยสนุก
เพราะว่าเขาแรงไปใส่ก่อน
วังแรกเห็นไปหาพี่ลำไย
ด้านหน้าเห็นยังกันนะ
ด้านหน้านี่บักคอจ้า
โอ้ย ว่าเจะของเป็นปกข้อวะนะครับเมื่อเงินแห้งแล้วถามมึงพี่น้องกันทั้งนี้หูจักว่าปกข้อคืออย่างเอา
หัวจักบักคออยู่บ่แม่ เนี่ย
หูยูอีแม่
เพิ่นก็หัวจักแล้วเนาะ
หูยูอีแม่ทั้งนี้แต่ว่าผู้บ่าวผู้สาวส้นทั้งหมดหูจักปกข้อว่าบ่เนี่ยเอา วันนี้เอาบักข้อมาขายแล้วครับวันนี้
ขายอย่างอีก
อ่ะพ่อพี่น้องมวลซื้อกันเวลาจำกัดนะอีกเนาะ
ค่ะไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ
และอย่าลืมนะครับฝากภาพยนตร์ด้วยนะครับหนังเรื่องคายอ้อโดยการสร้างของบอสโจนะครับ
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ
พิเศษสาสาด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ
ฝากไว้คลิปหน้าครับพี่น้องครับ เพราะว่าเพลงลิขสิทธิ์บุษบานะครับ เอาจะค่อยว่ากันนะพี่น้องเด้อ
อาจารย์เพลงไหนค่ะ อ๋อบุษบา ขอโทษค่ะ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ